รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมืองไทยดีดีค่ะสำหรับรายการเมืองไทยดีดีในวันนี้เราพาคุณผู้ชมมากันที่วัดห้วยปลากั้งอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ค่ะดูความสวยสดงดงามและอลังการของวัดห้วยปลากั้งค่ะคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากจริงๆเลยนะคะแต่ว่าการมาท่องเที่ยววัดห้วยปลากั้งครั้งนี้ตามแบบฉบับของรายการเมืองไทยดีดี ธรรมดาไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาท่องเที่ยวชุมชนห้วยปลากั้งยนวิถีพหุชาติพันธุ์ค่ะซึ่งการมาท่องเที่ยวในครั้งนี้นะคะเราจะท่องเที่ยวไปยนวิถีพหุชาติพันธุ์ในชุมชนห้วยปลากั้งโดยมีวัดห้วยปลากั้งแห่งนี้ล่ะค่ะเป็นศูนย์กลางศูนย์รวมของคนในชุมชนทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้คนในชุมชนนั้นมีรายได้และอาชีพและร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในชุมชนห้วยปลากั้งรายละเอียดน่าสนใจแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าอย่ารอช้าตามเก๋ไก๋มาเลยค่ะ วัดห้วยปลากั้งตั้งอยู่ในตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะเป็นอีกหนึ่งวัดของจังหวัดเชียงรายที่สวยงามตั้งอยู่บนเขาและมีเนินเขารายรอบวัดสามารถเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม สิ่งที่โดดเด่นของวัดนี้คือพบโชคเจดีย์หรือว่าเจดีย์9ชั้นหลังคาสีแดงค่ะ โบสถ์สีขาวที่งดงามด้วยลวดลายปูนปั้นสุดอลังการ และรูปปั้นพระโพธิสัตว์กวนอิมขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีความสูงประมาณ 79 เมตร เทียบเท่ากับตึกสูง 25-26 ชั้น ตั้งอยู่บนเนินเขาเห็นเด่นเป็นสง่างานนี้มาเที่ยววัดทั้งทีก็ต้องจุดธูปเทียนบูชาไหว้พระขอพร เอาฤกษ์เอาชัยให้แฟนๆรายการเมืองไทยดีๆกันสักหน่อยค่ะ จุดแรกที่เรามาถึงค่ะคุณผู้ชมคือตรงนี้เลยนะคะ เจดีย์ 9 ชั้นค่ะคุณผู้ชม ซึ่งชั้นแรกตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ พระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ แกะสลักจากไม้จันหอมสวยงาม แล้วก็ มีมนต์ขลังมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ไปดูกันค่ะ ภายในเจดีย์ 9 ชั้น ประดิษฐานพระโพธิสัตว์กวนอิม แกะสลักจากไม้จันหอมองค์ใหญ่ และในแต่ละชั้นก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปและพระอรหันต์ต่างๆ รวมถึงพระโพธิสัตว์กวนอิมปางต่างๆ ก็ประดิษฐานอยู่ด้วยค่ะ ส่วนพระอุโบสถสีขาวทางขึ้นเป็นบันไดนาคอลังการด้วยลวดลายปูนปั้นทั้งหลัง ภายในประดิษฐานองค์พระประธานสีขาว และยังมีลวดลายปูนปั้นบริเวณผนังที่งดงามไม่แพ้กัน
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
รวมไปถึงรูปปั้นพระโพธิสัตว์กวนอิมขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ เชื่อกันว่าหากใครมาขอพรในเรื่องของสุขภาพ การเงิน การงาน จะได้พรนั้นกลับไปค่ะ เรียกได้ว่าวัดห้วยปลากั้งมีมุมไฮไลท์ที่ห้ามพลาดมาชมทุกจุดจริงๆ อีกจุดไฮไลท์ที่สำคัญของการมาเที่ยวที่วัดห้วยปลากั้งแห่งนี้ ที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัส คือการเที่ยวชุมชนห้วยปลากั้งยลวิถีพหุชาติพันธุ์ โดยมีวัดห้วยปลากั้งเป็นศูนย์กลางการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบศาสนสงเคราะห์ค่ะ
เดิมทีแล้ว ในชุมชนห้วยปลากั้งนี่มันก็เป็นชุมชนบ้านนอกบดายที่อย่างที่บอกแล้วว่า มีชาติพันธุ์นัก มีตั้งหมด10 กว่าชาติพันธุ์อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็นับถือผี แล้วก็นับถือคริสต์ พุทธศาสนาก็มีน้อยยังบ่มีนัก แต่บัดเดี๋ยวนี้พอมีวัดห้วยปลากั้งขึ้น เตือแรกก็จะแปลงวัดเพื่อให้ ศรัทธาในชุมชนมาทำบุญ แต่ทำไปทำมาแปลงไปแปลงมา สร้างไปสร้างมากลายเป็น งดงามเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็น คนนิยมชมชอบขึ้นมาแอวกันนัก พอมาแอวกันแล้ว คนในชุมชนก็มี คนมาเที่ยวนักคนมาแอวนักก็ได้สตังค์ เริ่มกล้าขายกัน ขายขนมขายของกินขาย ไอ้หยังขายของฝากเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าเอาคนแต่ละเอาคนในชุมชนที่ต่างหลากวัฒนธรรมกัน มา ช่วยกันดูแลวัดบำรุงวัดในเตื้อแรกนั่น ต้องขอบคุณชุมชนห้วยปลากั้งอย่างนัก ก็มีนโยบายว่า ถ้าวัดเข้มแข็งวัดต้องช่วยชุมชน แต่ชุมชนเข้มแข็งชุมชนต้องช่วยวัด แต่เมื่อเตื้อแรกที่มาปี 2548 ปรากฏว่าชุมชนเข้มแข็งกว่าชุมชนเอาสตังค์เอาปัจจัยมาฮื้อแปลงวัด แต่กลับไปกลับมาวัดยังล่ำเหลือกว่าเปิ้นก็เลยวัดลงไปช่วยชุมชน วัดก็ไปทำสาธารณูปโภคถนนประปาไฟฟ้าโทรศัพท์เอาเข้ามาในชุมชน ในชุมชนห้วยปลากั้งแห่งนี้ ก็หลายหลายคนหลายหลายพหุวัฒนธรรมพหุ ความคิดเห็นพหุความเชื่อ ปรากฏว่ากูคนขึ้นมาบนนี้หมดเลย เมื่อเป็นชุมชนยนต์วิถี นอกจากมาแอวบนวัดแล้ว ก็ไปแอวในชุมชนตัว ชุมชนก็มีหลากหลายวัฒนธรรม ถ้าเป็นของไทยลื้อ ไทยลื้อก็จะเป็น ข้าวนุกงา ข้าวปิ้ง อันนี้นะ จะมีนักขนาดเลย ถ้าเป็นของอาคาลาฮู ก็จะเป็นผ้า เป็นเย็บปักถักร้อยที่เป็นเสื้อหมูจนเปาของเปิ้ลนี่นะ อันแรกก็จะไปพอวิสาหกิจชุมชนก่อน เป็นสอง
ติดถนนเลย
วิสาหกิจชุมชนพบโชคนั่นก็มีวัตถุประสงค์ว่าหมู่ศรัทธาคนชาติพันธุ์ก็บ่มีที่ขายของเนี่ยก็เลยแปลงวิสาหกิจชุมชนมี30กว่าล็อก ก็เอาให้คนในชุมชนเอาไปขายของกัน วิถีชีวิตนั่นก็เปิ้นจะมา วันเสาร์ติดนี่เปิ้นก็มีวิถีแต้ๆของเปิ้นเลย ก็จะทอผ้าคือพอยังมีทอผ้าแต้ ยังมีการทำอาหารแต้ๆอยู่ท่าน
ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปตะลุยเที่ยวชุมชนห้วยปลากั้งยนต์วิถีพหุชาติพันธุ์ เรามาทำความรู้จักที่มาที่ไปของชื่อชุมชนห้วยปลากั้งให้ถ่องแท้มากยิ่งขึ้นกันก่อนค่ะ โดยปราชญ์ชุมชนห้วยปลากั้งคนนี้เลยค่ะ หลายคนคงสงสัยนะคะว่าทำไมต้องชื่อว่าชุมชนห้วยปลากั้ง มีที่มาที่ไปค่ะ เราต้องถามปราชญ์ชาวบ้านเลยแล้วกันว่าที่มาที่ไปของคำว่าวัดห้วยปลากั้ง ชุมชนห้วยปลากั้งนั้นมีที่มาที่ไปจากอะไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีที่มาที่ไปยังไงคะสำหรับชุมชนห้วยปลากั้งทำไมต้องเป็นปลากั้ง
จากที่ต้องเรียกว่าชุมชนห้วยปลากั้งนั้น เนื่องจากโซนนี้ทั้งหมดเป็นเขาเป็นเหวแล้วก็เป็นลำห้วยนะครับ ซึ่งมีปลาชนิดหนึ่งที่เรียกว่าปลากั้งนะครับ มาอาศัยอยู่ชุกชุมนะครับ แล้ว คนในเมืองนะครับ คนในเมืองก็จะผู้ที่ ทำเกี่ยวกับเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะไก่นะครับ ไก่ที่มีการใช้กำลังกันเนี่ยนะครับไก่ชนเนี่ยนะครับ นำปลากั้งนี่แหละครับ หั่นสดๆนะครับ หั่นสดๆ
กินชูกำลังเหรอคะ
เป็นลักษณะชูกำลังนะครับ ไก่ตัวไหนถ้าได้กินปลากั้งแล้วนะครับ จะมีพลังมากกว่าตัวที่ไม่ได้กิน
โอ้มีกำลังวังชา
ใช่ครับมีกำลังวังชา
ค่ะ
แต่แล้วทุกคนก็หลั่งไหลมาตรงนี้ว่าไปเอาปลากั้งมาจากไหนนะฮะคำถามก็มีเยอะก็นี่ห้วยปลากั้งห้วยปลากั้งห้วยแล้วก็มีปลากั้ง
ค่ะ
จนพวกเรา โยกย้ายมาจากชุมชนน้ำรัดซึ่งเราเมื่อก่อนเราขึ้นอยู่กับชุมชนน้ำรัดใช่ไหมครับและหลังจากนั้นเราก็ย้ายจากน้ำรัดเข้ามาอยู่ห้วยปลากั้งเลยตั้งชื่อครับว่าชุมชน ห้วยปลากั้ง
อ๋อนี่คือที่มาที่ไปขอดูลักษณะหน้าตาหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นหน้าตาแบบไหน
ครับ
เอ๊ะดูเหมือนว่าเขาจะเหมือนปลาช่อนเหมือนกันนะคะเนี่ย
ปลาคล้ายปลาช่อนนะครับ แต่ลักษณะจริงๆไม่เหมือนเขาจะโตได้แค่นี้
อ๋อเหรอคะ
ครับ
ตัวโตแล้ว
โตแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว
พอจะคลายข้อสงสัยกันแล้วนะคะสำหรับชื่อชุมชนห้วยปลากั้งที่มีที่มาจากชื่อของปลาที่อาศัยอยู่ตามลำห้วยต่างๆนั่นเอง ทีนี้ก็ได้เวลาตะลุยเที่ยวชุมชนยลวิถีพหุชาติพันธุ์กันแล้วค่ะ ไปกันเลย เมื่อเราเดินทางออกจากวัดห้วยปลากั้งมาค่ะ ที่แรกที่เราพาคุณผู้ชมมาดูนะคะ คือชุมชน บ้านชาวลาหูค่ะคุณผู้ชม ที่นี่เขายังคงวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้ ทั้งการแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผม รวมถึงวิถีชีวิตด้านต่างๆ แล้วก็เมนูอาหารด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะ
ข้างหน้านะครับจะยืนอยู่ตรงข้างหน้าเพื่อที่เราจะ ใช้เวลา ในการที่จะกล่าวรายงาน ความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของงานในวันนี้ก่อนนะครับ การจ้อยในลักษณะ
คุณผู้ชมคะและนี่ค่ะคือเมนูอาหารของพี่น้องชาวลาหูค่ะ มีหลายอย่างมากเลยค่ะ มีน้ำพริกมะเขือเทศ มีแอบปลาแบบท้องถิ่นแบบเหมือนอาหารป่าเลยค่ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแกงไก่ใส่ข้าวคั่ว คือมันจะมีความหอมพิเศษอะคุณผู้ชม ได้กลิ่นแบบ อาหารท้องถิ่นจริงๆค่ะ และอีกหนึ่งเมนูค่ะที่อยากจะนำเสนอเลยก็คือนี่ค่ะเป็นหมูก้อนๆแบบนี้ค่ะ เหมือนออกแนวแบบลาบหมู เหมือนแหนมหมูนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติแล้วก็กลิ่น เขาจะเรียกภาษาแบบในลาหูว่าซาจอยค่ะคุณผู้ชม น่าลองมาก ขออนุญาตนะคะ ศิลปะวัฒนธรรมจากพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลื้อที่อาศัยอยู่ในชุมชนห้วยปลากั้ง ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้เข้าไปสัมผัสถึงวิถีชีวิต และอาหารที่มีเสน่ห์และอัตลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยค่ะ นอกเหนือจากอาหารของพี่น้องชาติพันธุ์ชาวลาหูแล้วนะคะ ในทริปของการท่องเที่ยวชุมชนห้วยปลากั้งยนต์วิถีพหุชาติพันธุ์นั้น กลุ่มของพี่น้องชาวลาหูค่ะเขายังคงวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้ โดยเฉพาะเรื่องของการทอผ้าทำเสื้อผ้าต่างๆค่ะ เราจะเห็นแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวค่อนข้างมากเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ อยากให้ทุกท่านได้หันมามุมนี้เขายังมีการทอผ้าแบบนี้อยู่ค่ะ คือยังทำอยู่เป็นประจำทุกๆวัน ทำแบบนี้ นี่คือวิถีชีวิตดั้งเดิมที่ทุกท่านจะได้มาเห็น เมื่อทุกท่านมาเที่ยวชุมชนยนต์วิถีที่ชุมชนห้วยปลากั้งค่ะ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอ
ครับ กับผมในนามของ พี่น้องชนเผ่าในชุมชนห้วยปะกั้น ชนเผ่าลาหูนะครับ พี่น้องเรา ปัจจุบันก็ มีการรักษาประเพณีวัฒนธรรมคือเราจะรักษาและก็สืบไปต่อไปเราจะไม่ทิ้งสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็พวกเราก็จะ มีการที่เราได้ ตั้งเป้าแล้วก็ตั้งความหมายว่าจะนำ เชิญที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้กับ ทุกท่านที่ได้มาเที่ยวในห้วยปากกั้งของเราแล้วเราจะรักษาวัฒนธรรมประเพณีของเราเนี่ย อาหารการกินหรือว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ย เป็นประโยชน์ของพวกเรานะครับแล้วก็เราจะนำสิ่งเหล่านี้เพื่อจะนำวิถีชีวิตของเราจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆจะไม่ให้หายจากพี่น้องชนเผ่าของเราครับ
ชนเผ่าลาหูนะครับเนาะ ก็จะมี
อย่างที่บอกค่ะว่าการเที่ยวชุมชนห้วยปลากั้งยนต์วิถีพหุชาติพันธุ์ นอกจากจะเป็นการท่องเที่ยวส่งเสริมด้านวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้ว ยังเป็นการท่องเที่ยวด้านการส่งเสริมศาสนสงเคราะห์ อย่างจุดบริการล้างรถ ก็เป็นโครงการคืนคนดีสู่สังคม จุดนี้เลยค่ะ มาเที่ยวชุมชนห้วยปลากั้งยลวิถีพหุชาติพันธุ์ธรรมดาได้ที่ไหนล่ะคะคุณผู้ชมนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งการท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นหนึ่งในโครงการคืนคนดีสู่สังคมค่ะของวัดห้วยปลากั้งที่เขาเปิดโอกาสค่ะให้คนที่เคยทำผิดพลาดกลับคืนมาสู่สังคมและได้มีอาชีพมีงานมีรายได้อย่างยั่งยืนด้วยการเปิดคาแคร์ด่วนๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศจริงๆเลยนะคะซึ่งใครที่เดินทางมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเชียงรายมาในพื้นที่ชุมชนห้วยปลากั้งก็สามารถที่จะ มาใช้บริการได้ค่ะสุดยอดมากจริงๆเลยค่ะ
ก็ด้วยเหตุว่า ล้นเกล้ารัชกาลที่10พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระเมตตากรุณาอย่างนักตั้งแต่พระองค์ท่านขึ้นครองราชย์มานี่เมื่อถึงวันเกิดวันประสูติหรือวันพระราชสมภพของล้นเกล้ารัชกาลที่10เพิ่นจะปล่อยนักโทษที่ถึงเวลา ที่เป็นคนดีออกคืนคนดีสู่สังคมเนี่ยแต่บ่มีไผฮับมือต่อ ตัดสินใจว่าวัดห้วยปลากั้งเฮามีกำลังวะเฮามีกำลังฮับต่อเลย ในปีที่ พระองค์ท่าน ปลดปล่อยครั้งเตื้อแรกนี้700ปลายคนนะ740กว่าคนเนี่ย ในเชียงรายนี่นะ ปรากฏว่าเปิ้นบ่มีที่ไป มาขอวัดอยู่มาอยู่วัดมาขอบวชพ่องมาขอยากการพ่องมาก็บ่ต้องอันนี้มันมากันนักก็เลยเปิดคาแคร์ให้เปิ้นกะคือเปิ้นมีรายได้แต้ๆคนในชุมชนที่บ่ได้ยากการ ไปทำงานได้เลย วัน300ปลาย400 500แล้วแต่เปิ้น
อีกหนึ่งจุดค่ะที่อยากให้คุณผู้ชมรวมถึงนักท่องเที่ยวที่ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายแล้วแวะมาที่ชุมชนห้วยปลากั้งนะคะคือที่จุดวิสาหกิจชุมชนค่ะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยเขาจะจำหน่ายสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะเท่าที่เห็นตอนนี้ยังไม่ได้เดินสำรวจนะคุณผู้ชมมีพืชผักสวนครัวค่ะจำหน่ายในราคาที่ย่อมเยาย่อมเยาขนาดไหน แตงกวาค่ะคุณผู้ชม แตงกวากองนี้นะคะ นี่ค่ะ 15 บาทเท่านั้นเองค่ะ รวมถึงผักบุ้งก็กำละ 5 บาทค่ะ ผักกาดก็กำละ 5 บาท 10 บาท ราคาแบบย่อมเยามากจริงๆ แล้วก็เป็นผักที่สดมากๆด้วย เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปตระเวนแล้วก็พาไปเดินดูค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่รวมกลุ่มของวิสาหกิจชุมชน ของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในชุมชนห้วยปลากั้งค่ะ วิสาหกิจชุมชนห้วยปลากั้งที่นี่เปิดร้านจำหน่ายสินค้าในท้องถิ่นโดยคนในชุมชนห้วยปลากั้งเท่านั้นค่ะ มีทั้งอาหารเครื่องดื่ม ผักผลไม้ งานหัตถกรรม เสื้อผ้ากลุ่มชาติพันธุ์จำหน่ายในราคาที่ย่อมเยา เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวสายช็อปที่ชื่นชอบงานท้องถิ่นสุดๆไปเลยค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชม ที่นี่ยังมีร้านตัดผมพบโชคบาร์เบอร์ ที่เปิดให้บริการตัดผมฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าหากนักท่องเที่ยวท่านใดมีความประสงค์อยากจะสนับสนุนรายได้ให้กับคนในชุมชน ก็สามารถควักกระเป๋าได้ในราคาที่สบายใจค่ะ เที่ยวชุมชนห้วยปลากั้งยลวิถีพหุชาติพันธุ์ เป็นอีกหนึ่งทริปการท่องเที่ยวที่อยากให้คุณผู้ชมได้มาลองสัมผัส แล้วจะหลงรักในงานศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์กว่า 10 กลุ่มชาติพันธุ์ ที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในชุมชนห้วยปลากั้งแห่งนี้ โดยมีวัดห้วยปลากั้งเป็นศูนย์กลาง ศูนย์รวมจิตใจ พร้อมส่งเสริมให้คนในชุมชน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน จากแนวทางศาสนาสงเคราะห์ สร้างงานสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวยลวิถีชีวิตชุมชนค่ะ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อา
คุณผู้ชมคะเป็นอีกหนึ่งวันแห่งการท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าประทับใจมากจริงๆค่ะสำหรับทริปการท่องเที่ยวชุมชนห้วยปลากั้งยลวิถีพหุชาติพันธุ์ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมิติการท่องเที่ยวที่เราจะได้ร่วมส่งเสริมสนับสนุนคนในชุมชนให้มีรายได้ไปด้วยนะคะคุณผู้ชมเป็นมิติแห่งการท่องเที่ยวที่ประทับใจมากๆและอยากให้ทุกคนค่ะได้ลองมาสัมผัสวิถีชีวิตของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ของชุมชนห้วยปลากั้งนะคะโดยที่มีวัดห้วยปลากั้งแห่งนี้เป็นศูนย์กลางศูนย์รวมใจของคนในชุมชนค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเมืองไทยดีๆสวัสดีค่ะ